สวัสดีค่ะ วันนี้เกดจะมาสอนสร้างฉลากสินค้า และพิมพ์ฉลากสินค้า เพื่อนำไปใช้งานกับฟังก์ชันสแกนแพ็คบนระบบ Gosell กันค่ะ โดยที่ร้านค้าจะสามารถตรวจสอบสินค้าก่อนแพ็คลงกล่องได้ ป้องกันการแพ็คสินค้าผิดได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราไปสร้างฉลากสินค้า และพิมพ์ฉลากสินค้ากันเลยค่ะ
บนระบบ Gosell เมื่อเข้าสู่ร้านค้าแล้ว ให้เข้าไปที่เมนูเครื่องมือ หัวข้อพิมพ์เอกสาร คลิกเข้าไปที่ฉลากสินค้าค่ะ คลิกสร้างฉลากสินค้า ระบุชื่อฉลากสินค้า อาจจะเป็นชื่อสินค้า หรือล็อตของสินค้าก็ได้นะคะ เลือกขนาดของฉลากสินค้าที่ต้องการปริ้นค่ะ สามารถใช้กระดาษขนาด A4 ปริ้นได้ 4 แบบนะคะ คือ 1 หน้ากระดาษ A4 จะสามารถปริ้นได้ 48 ฉลาก 30 ฉลาก 21 ฉลาก และ 15 ฉลากค่ะ กระดาษความร้อนแบบม้วนปริ้นได้ 3 ขนาดค่ะ แบบ 3 ฉลากใน 1 แถว ขนาด 32 คูณ 25 มิลลิเมตร 1 แถวขนาด 40 คูณ 30 มิลลิเมตร และขนาด 50 คูณ 25 มิลลิเมตร และสามารถปริ้นกระดาษสติกเกอร์ตาช้างขนาด A9 และ A10 นะคะ วันนี้เกดจะปริ้นทั้งหมด 3 รูปแบบเลยค่ะ คือกระดาษขนาด A4 กระดาษความร้อนแบบม้วน และกระดาษตาช้างค่ะ เลือกข้อมูลที่ต้องการให้แสดงบนฉลากสินค้า ให้คลิกเลือกข้อมูลได้เลยนะคะ ระบบจะแสดงตัวอย่างทางด้านขวามือค่ะ จากนั้นทำการเลือกรายการสินค้าที่ต้องการพิมพ์ฉลาก พร้อมระบุจำนวนที่ต้องการนะคะ จากนั้นบันทึกและพิมพ์ หลังจากบันทึกแล้วระบบจะแสดงชื่อไฟล์ จำนวนสินค้า จำนวนฉลาก วันที่สร้าง ผู้ทำรายการ และที่ปุ่มดำเนินการ เมื่อคลิกจะสามารถสั่งปริ้นฉลากได้ค่ะ จะแสดงฉลากตามขนาดกระดาษที่เราเลือกไว้นะคะ
หลังจากพิมพ์ฉลากจากระบบแล้ว วันนี้เกดได้สั่งซื้อสินค้าล็อตใหม่เข้าคลัง เดี๋ยวเราไปติดบาร์โค้ดที่สินค้ากันเลยค่ะ หลังจากติดฉลากสินค้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานร่วมกับฟังก์ชันสแกนแพ็คกันต่อเลยค่ะ
ที่เมนูการจัดส่ง แถบกำลังแพ็ค จะแสดงคำสั่งซื้อที่ออกเลข tracking เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ร้านค้าพิมพ์ใบปะหน้าพัสดุได้เลย หลังพิมพ์ใบปะหน้าพัสดุเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกเข้าไปที่สแกนแพ็คค่ะ ให้ใช้เครื่องสแกน ยิงไปที่บริเวณเลข tracking หรือจะสแกนที่เลข shipment ก็ได้นะคะ เมื่อสแกนแล้ว ระบบจะแสดงรายการสินค้าที่ต้องแพ็คลงกล่องนะคะ หยิบสินค้าแล้วนำที่สแกน ยิงที่ฉลากของสินค้าที่เราพิมพ์ออกมาจากระบบได้เลยค่ะ เมื่อได้ยินเสียงและแจ้งเตือนแบบนี้ แสดงว่าเราหยิบสินค้าผิดนะคะ แต่หากได้ยินเสียงแบบนี้ แสดงว่าเราหยิบสินค้าถูกต้องแล้วค่ะ สถานะของสินค้าจะเปลี่ยนจากรอแพ็คเป็นแพ็คสำเร็จ จากนั้นยืนยันแพ็คได้เลยค่ะ ออเดอร์ก็จะย้ายไปที่แถบพร้อมจัดส่ง เพื่อรอพนักงานเข้ารับ โดยในประวัติการทำรายการ แถบประวัติระบบ จะแสดงให้ด้วยว่าย้ายสถานะเข้าแถบพร้อมจัดส่ง จากการสแกนแพ็ค หลังจากนั้นทำการจัดส่ง หรือเรียกรถเข้ารับสินค้าตามปกติได้เลยค่ะ
แค่นี้ก็ลดปัญหาการแพ็คสินค้าผิดพลาดได้แล้วค่ะ